ที่ไม่ได้ reaction 5 คนที่แล้วเพราะว่าเราดูไปแล้วเราก็เลยแบบ ไม่ได้ทำ reaction แต่ว่าอันนี้เมื่อคืนนี้ฉันตัดสินใจว่าฉันจะไม่ดูเพราะว่าฉันจะมาทำ reaction น้อง Pharita พาริตาพาริตา สักอย่าง หนึ่ง สอง แต่รูป thumbnail ที่เป็นรูปปกคือสวยมากนะ ที่แรกฉันสับสนว่าคนนี้เหมือนจะเป็นคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคนที่ชื่อลูกะอะไรเงี้ยสับสนนะเพราะฉันยังจำหน้าไม่ได้ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นคนน้องแพรเพราะว่าตอนที่มันเป็นคลิปที่ว่าคลิปแรกอะ ฉันว่าคนนี้ไม่น่าจะใช่น้องแพร แต่สวยขึ้นเยอะทุกคนฉันจะดูแล้วนะ ฉันจะดูจริงๆแล้วนะ <sighs> ที่ไม่ถ่าย reaction ไม่ใช่นะอ้วนขึ้นด้วย ตัดผมมาใหม่ด้วยหน้าออกไม่กล้า BABYMONSTER #60 PHARITA Live Performance ชื่อเพลงว่า What Other People Say อยากจะบอกว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงของ Demi Lovato featuring กับผู้ชายสักคนว่าเหมือนเพลงนี้ฉันเคยซื้อใน iTunes ถ้าใช่เพลงนั้นแล้วก็จะดี ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะจะดูจริงๆแล้วนะ หนึ่ง สอง 1 นาที 39 วิหนึ่งสองสามเริ่ม หนึ่ง Pharita from Thailand 2 วิ3 วิ4 วิ มาแล้ว อุ้ย
Thought when I grew up I'll be the same as the ones who gave me my last name.
ใช่ ใช่เพลงนั้นจริงๆเลย
But when I give in, I partake in the same old dreams everyone else takes.
อุ้ย เอาจริงน้องสวยขึ้น
I'm better than that.
I'm better than that
I'm better than that. I'm living my life so I go to heaven and never come back.
อุ้ยเสียงแบ๊ ว
But look where I'm at. Look where I'm at.
น้องน่ารักขึ้นมาก
I'm living the life that I said I wouldn't wanna go back.
หุ่นดี
I used to call my mom every Sunday, so she knew how love wasn't far away. But now I'm all messed up out in LA, 'cause I care more about what other people say. I used to not take chances with God's name, but it's been so long since I last prayed.
แล้วเพลงนี้ เคยเป็นเพลงโปรดฉันช่วงที่ฉันแบบ
And now I'm all messed up and my heart's changed, 'cause I care more about what other people say.
อยู่ปี 4
Yeah,
อุ้ยเสียงดีมาก
yeah,
อุ้ยเสียง
yeah. 'Cause I care more about what other people say.
อุ้ย Coming soon BABYMONSTER 38 39 Cause I don't know about when other people say yeah yeah ทุกคนคือน้อง PHARITA สวยขึ้นมาก สวยขึ้นมาก Oh my gosh ตอนนี้ 17 ชั่วโมงผ่านไป ยอดวิวอยู่ที่ 2.8 ล้าน ติดอันดับ 8 มาแรง Oh my gosh Vocal เวอร์ Thailand 2 คนนะแม่ Baby Monster Oh my gosh Gosh แพริตาปะพาริตา แพริตา เลิศรอเจอเลยลูดุกะ คนที่7เจอแน่
'Cause I care more about what other people say. Yeah, yeah, yeah. 'Cause I care more about what other people say.
แพริตา Thailand.